คู่นี้ไม่เคยใช้บริการกันมาก่อนนะครับ ชาติมังกรช.ห้าพยัคฆ์ครับฝ่ายแดงน้ำเงินเพชรนากลาง ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับ เป่าปูครับสุรชาติใบสมุทรครับทำหน้าที่ กรรมการก็เริ่มหนาวปากสั่นแล้วนะครับตอนนี้ พี่ชายครับจบคู่เอกเรากลับก่อนนะครับ มันเหมือนมีอาการหนาวหนาว <laughs> จัดอะไรตั้ง19คู่ครับ ผมว่าต้อง ชกมวยเสร็จก็เดินบาทบิณฑบาตได้เลยนะพี่ โอ้เดี๋ยวก็มาหาครับอ้าวบนเวทีครับ ต่อยให้สนุกครับ หนาวเนื้อต้องห่มเนื้อครับถึงจะหายหนาว เดี๋ยวดูครับนักมวยจะห่มเข่าหรือห่มแข้งครับ ไม่เคยใช้บริการกันมานะครับเท่าที่สอบถามชาติมังกร เซียนมวยจากกรุงเทพมาเยอะครับวันนี้ ช่างนุ่นศรีสะเกษถือว่ากลับมาเยือนที่บ้านครับ มีทีมงานศิษย์ครูโต้งด้วยนะครับ ภูมิเด็กเซียน ไม่ได้โดนอะไรครับลื่นครับ
ห้าบ่
ต่อยให้สนุกครับเดี๋ยวมีรางวัลดูเดือดครับ ผมเชื่อว่ามีรางวัลดูเดือดมอบให้ครับ คู่เอกคู่รอง วันนี้หนี Rajadamnern มาเที่ยวศรีสะเกษครับ มารับไออุ่นหนาวหนาว มาสัมผัสความเย็นเย็นจริงๆครับโอ้ยเตะปากเลยครับ ตัวเล็กเตะปากตัวใหญ่แล้วครับ ต้องออกครับไม่ออกอาวุธนี่มันจะหนาวนะครับ กล้ามเนื้อมันจะยึดครับ ไม่นั้นกล้ามเนื้อมันจะยึด ทุกยกมีคะแนนครับ
โอ้
ตามกฎกติกามวยไทยเปิดเกมคู่ต่อสู้
ย
กระทำคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำที่สุด คู่ไหนคู่นี้ด้วยคู่หน้าด้วย ยาวไปเลย คู่ดูเดือดมีรางวัลพิเศษมอบให้นะครับชายสุโขทัยครับนี่ครับยื่นมาให้ผมแล้ว คนละ 5,000 บาทนะครับ คู่ไหนดูเดือดนะครับคนละ 5,000 บาทอยู่ในมือผมแล้ว ช่วยกันพิจารณาด้วยครับ ถ้าไม่ดูเดือดผมเอากลับบ้านกลับกรุงเทพครับ ตกเป็นของผมครับ บางแสนบอกว่าแบ่งผมด้วยพี่มาแล้วเอามาแล้วเปอร์เซ็นต์เยอะเหลือเกิน <laughs> เอากำนันเอาด้วยเหรอ ไม่มีสิทธิ์แล้วเมื่อคืนแบ่งไปเยอะแล้วได้ข่าว8 หาร 4 8,500 หาร 4 แม่นเลยครับ หลายช่องครับพี่ <laughs> ผมพูดอีสานก็ไม่ได้หรอกครับพูดแย่เล่นอย่างนั้นแหละ หมดยกที่หนึ่งครับ พักชมโฆษณาด้านล่างเชิญครับอาจารย์ครับเชิญครับเสริมอะไรเชิญครับ
ขอบคุณพี่นกตานีนะครับ
อาจารย์เสียงผมมันจะเย็นๆหน่อยนะผมต้องลุกขึ้นเดินยืนแล้วไม่ไหวแล้ว
คู่ต่อไปนี้ก็เป็นเพชรจักรจันทร์นะครับ กับทางด้านเพชรแสนคม นะครับก็ถือว่าเป็น คู่หลักๆเลยนะครับ แล้วก็จะติดตามด้วยคมเคียว ช.5 พยัคฆ์กับทางด้านมงคลเล็ก เพชรบางรักนะครับ และก็จะมาที่คู่หลักๆเลยนะครับ นอกนั้นรอไปก่อนนะครับทีมงานโปรโมเตอร์สั่งอย่างนั้นนะครับ
สองล่องสอง
ก็จะมาที่ สิงห์ดำช.5 พยัคฆ์ กับทางด้านเพชรสันติคิตตี้มวยไทยแล้วก็เด่นสิทธิ์ซ้อนนี้กับทางด้านพยัคฆ์อุบลตุลา19แล้วก็เพชรดอลล่า เป็นสยามชัยก่อนนะครับสยามชัยสิทธิ์บางบัวทองกับเพชรวันชัยสิทธิ์คลองแปดแล้วก็มาเป็นเพชรดอลล่า สิทธินายกคูณกับเพชรแสงโสม
เอาคู่เอกขึ้นมาเลยพี่เอาขึ้นมาเลย ต่อยยังไงก็ได้ให้หลวงพี่หลวงพ่อนั่งดูนั่นเชียร์หน่อยดิ ชกให้มันหลวงตาสี่องค์มานั่งดูเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยชาติพยัคฆ์เฮ้ย หลวงตาจะหลับแล้ว เร็วๆพี่นกหนาว เอาอาวุธเลย ดูเดือดคนละครึ่งนะ ไอ้พี่คนละครึ่งเลยลืมตัว อุตส่าห์หนีเจเคจาก Rajadamnern มาวันนี้ไม่มาไม่ภาค Rajadamnern ใส่เลยครับ ไม่ต้องรอแล้วได้มาคนละ 5,000 แล้ว เร็วดูเดือดรออยู่ครับ ชาติพยัคฆ์กับเพชรกลางนา วันนี้ต้องขอบคุณน้องน็อตเดลินิวด้วยนะครับผู้สื่อข่าวเดลินิว มานั่งชมเป็นสักขีพยานอยู่ด้วย ครับ หลวงพ่อหลวงพี่จากวัดไหนไม่รู้สี่องค์มานั่งดูอยู่เพราะฉะนั้นต่อยให้มันดูเดือดหน่อย เสียชื่อมะละกอช.5 พยัคฆ์หมดโปรโมเตอร์ หวด หวด ใครก็ได้ช่วยหวดหน่อย คลายหนาวเว้ย ท่านนายกเขามาเชียร์อย่างนี้ ให้มัน ต้องเชียร์นะครับดูมวยไม่เชียร์ไม่ได้ครับ ผมไปมาทั่วสารทิศแล้ว อีสานกับใต้นี่เชียร์มันครับ ถ้าภาคเหนือนี่นั่งกันเงียบกริบ มวยเตะกันแทบตาย ออก ปอปูเร่งเลยปอปู เร็วเดี๋ยวร้านข้าวต้มปิด เราไม่เตะเขาเขาก็เตะเราแค่นั้นเอง โอ้ยเอาแล้วครับ ถ้าไม่ดูเดือดผู้บรรยายกลับเอากลับบ้านนะครับสตังค์ ครับเริ่มมาครับ ต้องมีเสียงเชียร์ครับนักมวยก็เหมือนนักร้องครับไม่เชียร์เนี่ยไม่สนุก สายไปจับที่ลำตัวครับชาติพยัคฆ์ ชาติมังกรขวาอีกทีหนึ่ง เพชรกลางนาอาศัยใหญ่ครับเดินเบียดเข้ามา ซ้ายดิสเบรกไว้ เอาครับ กะขอทีเดียวเหมือนกันครับเพชรกลางนา เด้งตี เด้งตีเอา ตีได้ไหม ตีได้ไหม ตีไม่ชัดครับกรรมการปูแยกมาสุรชาติใบสมุทร ขวาอีกทีนึงครับชาติมังกร รอป้อมตังเตะครับ ขวายาวตามใบสั่ง ชาติกลางนาต้องโต้ครับไม่โต้ไม่ได้ครับ รับเยอะๆไม่ดีครับนักแข้งนะครับไม่ใช่สัก หมดยกที่สองครับ
สำหรับคู่ต่อไปก็เป็นคู่ของทางด้าน เพชรจักรจันทร์นะครับช.ห้าพยัคฆ์กับทางด้านเพชรแสนคมพักยก 7-7 ครับเราพิเศษมีก็แจ้งเลยนะครับคู่ต่อจากคู่นี้ และต่อที่คมเคียวกับทางด้านของ มงคลเล็ก แล้วก็ จากนั้นจะเป็นคู่ เพชรจักรจันทร์กับทางด้านของเพชรแสนคมครับเราพิเศษก็แจ้งเลยนะ แล้วก็คมเคียวกับทางด้าน มงคลเล็กเพชรบางรัก ยกที่3ครับยกที่3 24,000ครับคู่นี้
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง ขึ้นมาเป็นต่อทุกทีชอห้ามายักษ์แล้วก็เรียบร้อยทุกที ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทุกเวที <laughs> ผมพากทุกเวทีชอห้าพยักษ์ต่อทุกทีแล้วก็เสร็จทุกที นี่ขนาดมากับลูกพี่นะยังเผาลูกพี่เลย เป็นเรื่องจริงครับที่พิสูจน์ได้ <laughs> มวยเป็นรองก็เซียนเอาเป็นต่อ ยกที่สาม ครับเพชรกลางนาเดินใส่แล้วครับซ้ายกับขวาอุ้ย อาจจะชกยากนิดนึงครับ แต่เชื่อเหลือเกินผมเพื่อนติดหูแต่ยอดได้ จะมาโดนกวาดล้มอีกแล้ว เอาครับแข่งขวาเอ้ยเดินกวาดล้มลงไป เดี๋ยวดูครับพระเอกหรือพระรอง มันไม่แน่นะครับเรื่องบัตรมวยคนละทีคนละทีมาแล้วศอกสั้นๆโอ้โหเอาแล้วก็เครื่องติดแล้วครับ ไม่ทราบว่าอุณหภูมิกี่องศาแต่ว่าตอนนี้เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้ว เดินชนแล้วครับเพชรกลางนา อาศัยใหญ่ครับ แม่เหมือนพักยกนี่จะมียาฉีดมาครับมุมน้ำเงิน เหมือนจะมียาฉีดมา 3,000 ครับผมเห็นแวบๆที่นุ่งเสื้อเขียวๆนั่นแหละครับเอาแรกเลย เอาครับมีรางวัลดูเดือดอยู่นะครับ คู่ครับคู่รองคู่เอก ดูเดือดชายสุโขทัยมอบให้ เอาให้เดือดครับไม่รวมค่าตัวตีทีหนึ่งเอาลากมาโต้คืนเสียบสู้ครับเพชรกลางนา ชาติมังกรว่าไงจับยกจิ้ม1-2ครับโดนซ้าย เอาละครับสนุกแล้ว ควบแล้วครับ ถ้าเป็นม้าก็ต้องควบแล้วครับ ออกไม่ออกออกไม่ออกชั่งใจอยู่ครับ สายไหม แม่สับไม่โดนเล่นเข้าโดนศอกปัก โต้คืนครับเอาแล้วคนละเม็ดจับวางซ้ายครับ โดนแทงซ้ายโดนหมัดขวา เอาครับ ลูกหน้าปะจมูกแล้วเริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วครับเหมือนน้ำลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วขวาไปเตะแล้วพับไว้ ได้ไหม ขวากับซ้ายแม่ จะมาล้มอีกแล้วครับเพชรกลางนาล้มไปอยู่ล่างอีกแล้วปล่อยมือปล่อยมือ ส่งได้หลักต้องไม่เสียครับมวยไทย โดนพลิกอีกแล้วครับโอ้โห จังหวะ50-50ครับ เอาละครับ เห็นรสชาตินะครับยกนี้ กวาดแท้ลงไปแม่ เขียนคิ้วทาปาก ใส่ขากางเกงหกล้มเดินซ้ายทีหนึ่งเดินขวาดอกหนึ่ง ไม่สนก็เพชรกลางนาเดินหักโอ้โห ลูกนี้ แม่เข้าโกเลยครับ เอาครับท้อไม่ได้ครับเพชรกลางนาเดินอีก โอ้โหโดนเหลี่ยมบิดครับ หักแล้วแทงหักแล้วคาครับ เดินเร็วขึ้นครับทางด้านเพชรกลางนาพยายามเสียบศอก บิดกระชากโดนซ้ายเอาเกี่ยวกันมา ได้ไหมมุมนี้ปุ๊บกลางครับพยายามจะบังศอกครับเพชรกลางนา โอ้โหเดือดครับคู่นี้อ้าวครับหมดยกที่3ครับ เชิญด้านล่างครับ
ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์นี่ปั่นป่วนไปแล้วครับบนล็อก คู่ต่อไปนี่เพชรจักรจันทร์กับเพชรแสนคมนะครับรางวัลพิเศษมีเท่าไหร่ก็มาวางนะครับแล้วก็ติดตามด้วยคมเคียว มวยเด็กนะครับคมเคียวจอ5พยัคฆ์กับทางด้านมงคลเล็กเพชรบางรักนะครับ แล้วก็จะมาที่สิงห์ดำช5พยัคฆ์กับเพชรสันติคิตตี้มวยไทย คู่13คู่14เด่นสิทธิ์สอนี้กับทางด้านพยัคฆ์อุบลตุลา19 15นะครับสยามชัยสิทธิ์วังบัวทองกับ วินชัย สิทธิ์คลอง8นะครับ แล้วก็16เพชรดอลล่า สิทธิ์นายกคูณกับทางด้านเพชรแสงโสมสิทธิ์ครูอินนะครับคู่16นะครับ17ก็เป็นเพชรไดมอนด์ บุญใหญ่99กับโรเบิร์ต นะครับโรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับ แล้วก็น้องมดนะครับ น้องมดสอสองสิงห์กับกิติการนะครับสิทธิผู้ใหญ่ไพวัน
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง ครับดุเดือดมันๆแล้วนะครับแฟนๆครับ ติดตามการต่อสู้ครับผลงานของ ชายสุโขทัยพัชรินมีจันทร์นะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนโปรโมเตอร์วันนี้ครับมะละกอช5พยัคฆ์ครับก็เป็นนักมวยดังอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ ไปอยู่กับพี่ชายสุโขทัยวันนี้ลูกพี่ก็มาสนับสนุนแล้วครับ สี่กุมาร อย่าลืมบางแสนปอโคชสารผมก็แล้วกันบอกว่า 3,000 3,000 ไปบนเวทีครับยก4โอ้โหนี่ต่อยมันกับเมืองกรุงอีกแล้วครับ ไม่มีใครกำหนดครับต่อยมันกับเมืองกรุงครับ เดินเหมือนเดิมครับเพชรกลางนาซ้ายซ้ายจับเกี่ยวเดินขวาคืน ครับอาศัยใหญ่ครับชนเข้าไปครับเพชรกลางนา ย่นไม่ย่นยุบไม่ยุบครับ ทีต่อที ตั้ง วางขวาวางขวาครับ โอ้โหต่อยละเอียดแล้วชิงท้องเข้าไปครับ หยุดไม่หยุดเอาเดินบุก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  ประเภทไม่มีพอแล้วพอแล้วนะครับ วัดกันไป วัดกันไปขวาไปซ้ายมาวัดกันไปขวาไปซ้ายมา สลับแข้งโอ้โห พี่โอ้ ยลูกนี้ โดนหักหัวที่หัวต่ำครับ ไม่สนครับเพชรกลางนาเดินอีก ชาติพยัคฆ์วางขวาเนื้อ อ้าวปาดล้มบ้าง คนละล้มคนละล้ม คนละล้ม เอามุมน้ำเงินโบกเป็นจราจรแล้วโบก เดินเข้าไปก็ต้องระวังอาวุธด้วยนะครับ อย่าเดินเพลิน อ้าวโดดันไว้ ทำได้ต้องทำครับทำได้ต้องทำ กรรมการเขาดูละเอียดอยู่นะครับ ครับออกเป็นยกออกเป็นยก แม่ใส่กันสนุกครับขออนุญาตหายใจนิดนึงครับ ต่อยกันตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ออกไม่ออกซ้ายกับขวาขยับขยับขยับ วางขวาดอกหนึ่ง ขวาเนื้อซ้ายปลายๆครับ ครับโยกไว้ครับชาติมังกรวางขวา แม่ฉีดน้ำหอมสวมรองเท้าแล้วสะดุดรองเท้าล้มอีกแล้วครับ ทีต่อทีครับทีต่อที หายหนาวแล้วครับคู่นี้ เจอคู่นี้ก็ไม่หายหนาวเลยครับ ทำได้ทำครับทำได้ทำ เดี๋ยวกลับค่ายนอนไม่หลับขวาไป เกียร์เทล้มลงไป อย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นครับ จงเชื่อมั่นในตัวเองครับ จงเชื่อมั่นในตัวเอง โอ้ยหันไปเจอเข่าเจอศอกครับ หมดยกที่สี่
ท่านผู้ชมที่เคารพเสียงประมือกับมวยคู่เอกคู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ศึกดาวรุ่งช.ห้าพยัคฆ์บวกพอบนสิทธิ์ซับน้ำตาให้พี่น้องชาวหนองบัวชัยวานครับ ผ่านกันไปกันสี่ยกก็ถือว่า ยังดูไม่ออกก็ยังบอกไม่ถูกก็ว่าใครจะได้รับการชูมือครับ24,000ครับ ไปดูว่า ฝั่งของศรีรัตนะครับแต่ละของชาติมังกร ช.ห้าพยัคฆ์น้ำเงินนี่เพชรกลางนาครับศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ จากคำเขื่อนแก้วยโสธรครับเมืองบั้งไฟ ครับยกแห่งการรอคอยครับนะ ใครหลุดใครหลวมครับ ยกที่ห้ายกสุดท้าย อย่ายุดอย่ายัดนะนี่คือ ศึกดาวรุ่งช.ห้าพยัคฆ์ของพัชรินทร์มีจันทร์ครับ ชายสุโขทัย ร่วมกับ เสียพาดครับพอบนสิทธิ์ แล้วก็มะละกอช.ห้าพยัคฆ์นะ นี่ถือว่า ตลาดหุ้นครับ ต่างแง่ต่างมุมแล้วอย่างเงี้ยครับดูว่า3 นาทีสุดท้าย ของยกที่5นะจะเป็นของใครครับ24,000
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง นิมนต์พี่เลี้ยงลงครับระฆังเรียกแล้วลงลงลงหลวงพ่อบอกให้ลงแล้ว หลวงพ่อตื่นแล้วนิมนต์ลงครับพี่เลี้ยงหมดเวลาแล้วครับ คนไทยอะไรก็ดีหมดครับรักษาระเบียบวินัยรักษาเวลาครับ ยกสุดท้าย เอายกสุดท้ายครับดู มวยซ้ายกับมวยขวา พี่เลี้ยงลงนะครับพี่เลี้ยงลงนะครับเชียร์ได้ครับลงครับลงครับ รักษากฎกติกามารยาท ขวา ครับแลกกันสนุกครับ โอ้ยเดินกับเพนแข้งเข้าไปครับชาติมังกร เพชรกลางนาก็ซอยเข่ายิกยักยิกยักไปเรื่อยครับ เดินขยับโยกไปครับชาติมังกรเอาครับเพชรกลางนานั้นหลังพิงเชือกไปแล้วครับ เตะขวาดอกนี้คาไว้เอาสลับดอกขวาอีกทีหนึ่ง ซ้ายขึ้นมาซ้ายขึ้นไปซ้ายอีกทีหนึ่งเอาเกี่ยวดึงซ้ายดอก แลกกันมันๆครับแล้วคนละที โอ้โห แม่สุดๆไปเลยครับ นี่นะครับ โอ้โหขวาดอกนึงเอาซ้ายไป คนละแข้งครับ ทีต่อทีเม็ดต่อเม็ด ขวาอีกแล้ว เอาละครับ โอ้สุดๆจริงๆครับ สุดๆจริงๆครับ นี่แค่คู่รองครับเดี๋ยวคู่หน้าคู่เอก นักมวยมานั่งรอเลยครับคู่เอกมานั่งรอเลยครับ ครับต่างคนต่างพอใจแล้วจะออกหน้าไหนเท่านั้นเองครับดูแล้วแม่คู่ขี้สูสีครับเอาแล้วครับ จบแล้วครับทั้งคู่จบแล้ว สวมกอดก้มกราบลงกันแล้วครับให้อภัยซึ่งกันแล้วกันครับ ใบสุดท้ายจะเลี้ยวทางไหนเอ่ย ไปมุมน้ำเงินครับโอ้โห แซงทางโค้งครับ เพชรกลางนาครับ สิทธินายกนิรันดร์ครับขอโทษ